สวัสดีค่ะ ข้างหลังได้ยินไหม เออตะโกนจากข้างหน้าเลย สวัสดีนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่น้ำ A Journey of Love Concert ค่ะ วันนี้กัปตันจะพาทุกคนโบยบินไปนะคะ ได้ไหมกัปตันได้ไหมลุกได้ไหม ไม่ยามนะไม่ยาม เย้เห็นว่าใครพูดว่าเป็นยามนะเว้ยเฮ้ย ช่วงนี้นะจะอินหนอนสลิตเตอร์หน่อยๆ ฮะ จะอะไรนะ เป่ารถเมย์ยังไม่สุด ถ้าถอดสุดออกมาปุ๊บเป่ารถเมย์ชัดๆเลย ข้างในเนี่ยเปลี่ยนชุดปุ๊บแล้วแม่กำลังยิ้มยิ้มอยู่อันนี้เลิกแต่งหน้าดี พอใส่เสื้อปุ๊บ แม่ถามว่านี่ถ้ามีกระป๋องมาอีกนี่ แม่จะจ่ายตังค์ให้เลย อะละค่ะเลยอย่าไปทิ้งเรื่องนั้นไปเรื่องไร้สาระนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกๆคนเดินทางเข้าสู่ความรัก เราเอาความรักเบเบง่ายๆก่อน ความรัก มีอะไรบ้าง อ้าว มันไม่นกเว้ยวันนี้มันไม่นก มันมาแรง มันหาจังหวะได้ มีความรักของความรักของพี่เปิ้ลมีอะไรบ้างคะ มีแบบว่าช่วงไหนที่แบบเราจำได้ ไม่มีว่ะ เดี๋ยว ไม่มีใครมีช่วงความรักเหรอ ช่วงนี้เอาปล่อยไปข้ามโต๊ะนี้ไปนะคะ ช่วงแห่งความรักของทุกคนมันก็จะมีตาม step ปกตินะ มีจีบก่อน ใช่ เมื่อประมาณ2เพลงที่แล้วเรากำลังจีบคุณอยู่ไฮอ้วนมาดี ไม่เจอกันหลายคนอ้วนคนสมบูรณ์ขึ้นนะคะ หลังจากไม่มีงานประมาณเดือน2เดือนก็เลยเอาเงินไปกินหมด ไม่รู้จักเก็บออมไว้สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ หลังจากนี้จะมีอะไรอีก เยอะด้วย บางทีหนูก็ไม่ค่อยรู้นะคะ คนอื่นเขาจะรู้ก่อน อ่ะ ช่วงนี้ก็ยังเป็น พอเรามีช่วงจีบแล้วเราก็ต้องได้เขามาเป็นแฟนใช่ เดี๋ยวก่อน แล้วเรามีอะไรอีก ได้เขามาเป็นแฟนแล้วยังไงต่ออ่ะ ฮะ ช่วงโปรโมชั่น มีอะไรนะได้เขามาเป็นแฟนแล้วยังไงต่อนะคะ หอมแก้ม อ๋อนั่นเป็นช่วงที่ happy มากสำหรับโต๊ะนี้นะฮะ ช่วงหอมแก้ม แล้วมีอะไรอีกหอมแก้มแล้วไปไหนต่อ จับมือ ต้องจับมือก่อนแล้วค่อยหอมแก้มเปล่า จับมือหอมแก้มแล้วอะไรอีก พากลับบ้าน พาไปทำอะไรที่บ้าน ฮะ อะไรนะ นับแก่ เอ๊ะ มีแฟนคลับคชาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอคะ นับแกะพาไปนับแกะตอนกลางคืน นับแกะต้องตอนกลางคืนเท่านั้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วหนูเป็นคนกลางวันก็นอนได้นะคะ จริงๆแล้วเราก็นับได้ทั้งวันแต่เรายังอยู่ในช่วงจีบอยู่ ขอจีบก่อน ไหนมาอีกสักเพลงหนึ่งจีบจีบให้หนูหน่อย สวัสดีค่ะ ทำไมโต๊ะนี้นั่งกันแค่นี้ตูดใหญ่เหรอ ฮะ